เราก็มาชิมก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยว
ที่เขาบอกว่าเขาการันตีว่าอร่อยจริง
อ่าฮะ ครับ
มาลองทานดูก่อนค่ะ ค่ะ
ลุยครับลุย
นี
คร่ับลุย ปึ๊บเลย อืม
ที่พักของเราคืนนี้จะเป็นรถบ้านใช่ไหมคะ
รถบ้านใช่ครับ
คุณแดงลองทดสอบการนอนให้หญิงดูหน่อยได้ไหมคะ ใช่ค่ะอันนี้ก็ผู้ใหญ่ก็นอนได้นะคะเดี๋ยวหญิงจะสาธิตการนอนให้ดูนะคะ
ใช่ครับ
<laughs> หวังว่าจะไม่กลิ้งตกลงมานะคะ กลับมาพบกับ Ying Cooper อีกครั้งหนึ่งนะคะเราจะไปไหนกันคะคุณแดง
กลับเชียงใหม่แต่จะแวะเติมน้ำมันก่อน
เรา จะแวะ เติมน้ำมันก่อนน้ำมันไม่พอ
ชีวิตเรานี่ไม่แน่นอนเลยใช่ไหมคะเอาข้างหน้าเป็นไปแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ชีวิตเราคือการเดินทาง
ข้ามไหนนอนนั่นเลยหรือเปล่าคะ
ใช่
เดี๋ยวเราจะไปแวะเติมน้ำมันนะคะจะต้องเป็นปั๊มนี้นะที่หญิงจะเติมเนี่ยปั๊มอะไรนะ PT หรือเปล่าถ้าหญิงจำไม่ผิดอ่ะหญิงจะแวะปั๊มนี้ปั๊มเดียวอ่ะปั๊ม PT นี่แหละค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงปั๊ม PT แล้วนะคะมาเป็นเด็กปั๊มนะคะเดี๋ยวไปถามก่อนนะคะว่าเขาจะเติมอะไร <laughs> สวัสดีค่ะเติมน้ำมันอะไรดีคะ
อะไรก็เติมอยาก
เติมอะไรก็เติม <laughs> อยากเติมอะไรก็เติมค่ะ เปิดหน่อยค่ะ <laughs> อ๋อโอเคค่ะอยากเติมอะไรก็เติมอาชีพใหม่ค่ะอาชีพใหม่ของ Ying Cooper นะคะไม่เติมดีกว่าค่ะเพราะเจ้าของเขาบอกอยากเติมอะไรก็เติมไม่กล้าเติมแล้วค่ะไปค่ะเดี๋ยวเราไปดื่มกาแฟกันนะคะด้านในเขาจะมีร้านกาแฟนะคะป่ะเดี๋ยวจะให้ชมบรรยากาศรอบๆนะคะอีกหน่อยก็จะมีร้านเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องมีอะไรนะคะคุณแดงค่ะ
มีเปลี่ยนถ่ายมันเครื่องมีจุดเติมลมมีอะไรอีกอ๋อมีของฝากครับ
เขามีของฝากเดี๋ยวเราไปช้อปปิ้งก่อนนะเพราะไปที่ไหนก็ต้องแบบขอให้ได้ช็อปอะไรอย่างเงี้ย
ชาวเขา อ่า ครับ มีตุ๊กตาชาวเขาด้วยนี่ของฝากของที่ระลึกเนาะจากชาวเขา
พร้อมยัง คุณแดงอันนี้เขาเรียกอะไรเนี่ยคะ
อันนี้คือพวงกุญแจครับ
เนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะ
อ๋อไอ้ข้างในเหรอ
เนี่ยเม็ดเนี่ย
น่าจะเป็นลูกอะไรสักอย่างฮะผมก็ไม่แน่ใจ
ไปค่ะเดี๋ยวเราไปกันต่อนะคะนี่เขามีร้านก๋วยเตี๋ยวหมูด้วยคุณแดง
อ่ะเรา ไปกัน ใช่
มีลูกชิ้นหมู
อ๋อทำไมเขามีรถบัสด้วยนะ
หมูสดหมูเปื่อย ค่ะ
ใช่ไหม
นี่ไงก๋วยเตี๋ยวหมูรถบัสอ่ะ
อ๋อเนี่ยก๋วยเตี๋ยวหมูรถบัส
แล้วเขาก็มีลูกชิ้นปิ้งด้วย
ใช่น้ำจิ้มรสเด็ด
ค่ะเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูสิคะเดี๋ยวเราขึ้นมาดูก่อนนะคะ
ครับบรรยากาศบนรถบัส ซึ่งดัดแปลงเป็นร้านอาหารเล็กๆ แล้วก็เปิดเป็น open บรรยากาศใช้ได้ครับ
เออใช่ค่ะวันหลังเดี๋ยว
หนึ่งสองสาม
เราต้องมาลองนั่งนะคะ
สี่ ใช่ครับ เราต้องมาลองทานมั่งบนรถบัสเปลี่ยนบรรยากาศ
พอดีวันนี้เราอิ่มแล้ว
ไม่ไหวแล้วครับ
เดี๋ยวเราไปต่อค่ะ
โอเค
เชิญค่ะ
ครับ
เดี๋ยวเราแอบส่องดูโม่คาเฟ
ตร่งนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ หลังจากที่ไปเป็นเด็กปั๊มมานะคะ ก็รู้สึกเหนื่อยค่ะ แล้วก็แวะเข้ามาดื่มกาแฟนะคะ
ครับ
ภายในร้านกาแฟนะคะ ก็มาพบกับน้องแอนนะคะ ซึ่งน้องแอนก็เป็นผู้ดูแลอยู่ที่นี่นะคะพี่หญิงอยากทราบว่าที่เนี่ยเขามีบริการอะไรบ้างคะ
ที่นี่
มีอะไรบ้าง
มีก็จะมี
ค่ะ
เติมน้ำมันค่ะ
ค่ะ
หลักๆเลยคือมาเติมน้ำมันแล้วเราก็จะมีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง
อ่า
ค่ะ
ค่ะแล้วก็จะมี shop ขายของที่ระลึกของฝากนะคะก๋วยเตี๋ยวจะมี
อ่า
อ่า
ก๋วยเตี๋ยวหมูรสบัส
อ่าฮะ
อร่อยมากค่ะอร่อย
อ๋อ
อันนี้คือการันตีใช่
มาก กา
กา
ไหมคะ
รันตีเลยค่ะว่า
รันตี
การันตี
อร่อยมากแล้วก็
อร่อยไม่อร่อยคือเอารถบัสมาจอด ให้รู้เลยว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวรถบัส
ใช่ค่ะ ใช่
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะสามารถนั่งกินบนรถบัสได้ด้วย
อ่า
แล้วก็มีลูกชิ้นปิ้งใช่ไหมคะที่พี่เห็นนะคะ
ลูกชิ้น ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อค่ะ แล้วมาถึงร้านนี้ชื่ออะไรคะ
ร้านชื่อดูโมค่ะ
ยูโม่
ค่ะ
ดูโมค่ะ
เป็นคาเฟ่ใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะเป็นคาเฟ่ resort ค่ะร้านอาหาร
ค่ะ
ร้านอาหารด้วยนะครับ
ด้วยใช่ค่ะ
แล้วก็กาแฟรู้สึกว่า
ค่ะ อร่อยมาก
รสชาติอร่อยแก้วที่สองแล้วนะฮะเนี่ยแก้วที่สองผม
ค่ะ ใช่เขาชม
เค้กก็อร่อยครับชิมชิมกันหมดละ
ได้ถูกใจมาก ค่ะ
แล้วก็อันนี้คือเป็นเมนูที่
ค่ะ
ท่านผู้ชมสามารถจะมาสั่งเครื่องดื่มหรือว่าอะไรก็ได้เดี๋ยว
ค่ะ
แล้วก็จะเป็นอาหาร
อาหารสไตล์
หลากหลายนะฮะ
มีทั้ง coffee smoothie นะคะ
ใช่ ใช่ฮะ
อาหารสไตล์อะไรบ้าง
อิตาเลียนโซดานะคะ
อ่า
appetizer นะคะ
อ่าฮะ
อาหารจานเดียวอ่าฮะแล้ว
ใช่
มีพิเศษกว่านั้นอีก
มีที่พักใช่ไหม
ใช่
อ๋อ มีรถบ้าน
ถ้าเหนื่อยถ้าเหนื่อยขับ
มีรถบ้าน
ถ้า
รถ
อ่
เหนื่อยนะคะ
เหนื่อยใช่ก็แวะมา
า
ง่วงนอนก็
พักได้
ไปไม่ไหว
อ๋อพักเลย
พักเลย
ง่วงนอนก็พัก
รถบ้าน
ใช่
ใช่ค่ะ
พักรถบ้าน อ่ะราคา
ค่ะ ราคาเหรอคะราคาอยู่ที่1,500ถึง2,000 บาท
ใช่ อ่า
พร้อมอาหารเช้า
พอมาอาหารเช้านะ
ค่ะ
พักได้กี่คนประมาณ
พักได้
พักได้ห้องหนึ่งสองท่าน
สัก สองท่าน
สองถึงหก
แล้วก็ถึงสี่ท่าน
ถึงสี่ท่านใช่ไหม
ใช่
แล้ว
ครับ
ไหมคะ
เราจะมีห้องใหญ่เลยค่ะห้องใหญ่พักได้ถึงหกคนเป็นครอบครัวเลย
จะมีห้องใหญ่ อ๋อห้องใหญ่พักได้ถึงหกคนนะครับ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
น้องก็บอกห้องใหญ่พักได้ถึงหกคน
มาเป็นครอบครัวได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะใช่
ใช่
ค่ะ
แต่รู้สึกว่ามีสองที่ใช่ไหมอีกที่หนึ่งที่ไหน
อ๋ออีกที่หนึ่งเป็นอะไรครับ
อ๋อ
เป็นรีสอร์ทค่ะรีสอร์ทเราก็มีใช่
รีสอร์ท
ชื่อ
ชื่อเดอะลำปางวิลล่าค่ะ
เดินลำปางวิลล่า
ค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะพาไปชม
พรุ่งนี้เราจะไป
ใช่
บรรยากาศนะคะของลำปางวิลล่า
ห้องพักราคาเท่าไหร่วิลล่า
ถ้าเป็นที่ลำปางวิลล่า500 ต่อหนึ่งคืน
ร้อยใช่ไหมอ่า
ค่ะ
อาหารที่ลำปางวิลล่าเราจะยังไม่มีค่ะแต่ว่าถ้าสั่งได้
แต่ที่นี่
อ๋อ
สั่งได้เหมือนกันสำหรับที่นี่มี
ใช
ที่นี่
อาหาร
่ค่ะ
มีอาหาร
เช้า
มีอาหารเช้าให้ด้วย
เช้าให้เรียบร้อย
แต่อาหารเช้า ของที่นี่เป็นอะไรคะ เป็น breakfast หรือว่าเป็นข้าวต้มหรือว่าเป็น
เป็น แบบ เลือกได้เลยค่ะ
เลือกได้
เลือกได้แล้วแต่ว่าจะเลือกเป็น
อ๋อค่ะ
breakfast หรือข้าวต้ม
ครับ
ดีนะคะ
ก็เรียนเชิญท่านผู้ชมหรือว่าท่านที่ผ่านไปผ่านมานะฮะสามารถแวะใช้บริการที่ปั๊มนี้ได้นะเพราะว่ามีทุกอย่าง
ค่ะ
one stop service เลยตรงที่ตรงนี้
พร้อม ใช่ จบเลยนะคะในที่เดียว
จบเลยฮะมาที่เดียวที่พักอาหารเติมน้ำมันห้องน้ำมีหมดครับ
ค่ะ แล้วก็ได้สิ่งสำคัญคือสะอาดนะคะ
ครับผม ใช่
แล้วก็การบริการนี่ดีเยี่ยมนะคะ
อ่า ดีเยี่ยมครับ
พอดีพี่เห็นว่าอนาคตข้างหน้านี่จะมี
EV station
เอ
อ่า
EV
อใช่ค่ะ
รถไฟฟ้าสามารถมาเติมได้
ใช่มาชาร์จแบต
ใช่ค่ะเร็วๆนี้นะ
ครับ
ใช่ค่ะ
คะ ก็ถือว่าครบวงจรสมบูรณ์แบบทุกอย่างเลยนะคะ
ครบวงจรใช่ครับ เพราะว่าตอนนี้รถไฟฟ้ากำลังมาดังมาแรง
ค่ะ
อ่า
เดี๋ยวเราจะไปชมบรรยากาศรอบๆก่อนนะคะ
รอบๆเสร็จ
พอดีว่ามีความรู้สึกว่าอยากจะพักที่นี่ซะแล้วล่ะค่ะ
โอเค
อย่างนั้นเดี๋ยวคืนนี้เราพักที่นี่ไหมคะ
ครับได้
แต่ก่อนที่เราจะไปพักขอไปชมบรรยากาศรอบๆก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะไปขอไปชมภายในรถก่อนนะคะ
รอบๆนะฮะ ได้ได้ครับ
แล้วเราจะได้วางแผนกันว่าคืนนี้ เราจะอยู่กันยังไง
ยังไงอ่า
ดีไหมคะ
ดีครับดีครับ
ค่ะ
ก็
ไปค่ะ
ให้ผู้ชมติดตามเราไปเลยครับครับ
ค่ะเดี๋ยวเราไปด้วยกันนะคะ
คร
ไปัค่ะ
บครับ
เราก็มาชิมก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยว
ที่เขาบอกว่าเขาการันตีว่าอร่อยจริง
อ่าฮะ ครับก๋วยเตี๋ยว
ทีนี้ว่าหญิงก็จะมาชิมเพื่อที่จะ confirm ว่าอร่อยจริงหรือเปล่า
อร่อยจริงไหมครับผมโอเค
ฉะนั้นเดี๋ยวยังไง หญิงขอชิมก๋วยเตี๋ยวก่อนนะคะ
ครับครับลองดู
ค่ะ อันนี้เขาทำสดใหม่ทุกวันเลยนะคะ ในส่วนของร้านอาหารที่นี่กับซูวีเนียนะคะ
ฮะ ใช่
ร้าน เค้ก
เค้ก
เขาก็จะเปิดตั้งแต่ 9 โมงนะคะ
อือฮึ
จะปิดก็ประมาณ
ครับ
6 โมงเย็นค่ะ
6 โมงเย็น
ในส่วนของปั๊มเขาก็จะเปิดตั้งแต่ตีห้า
มี ปั๊ม ถึง ตี 5ถึง4 ทุ่มครับผม
สี่ทุ่มนะคะหากท่านใดที่ผ่านไปผ่านมาแล้วก็เหนื่อยก็สามารถมาติดต่อขอพักได้นะคะไปค่ะเดี๋ยวยังไงขอชิมก่อนนะคะ
อ่าครับ ครับ ขอชิมก่อนครับชิมก่อนว่าอร่อยขนาดไหนอ่าปึ๊บเลยครับ
อร่อยแบบไม่ต้องปรุงเลยใช่ไหมคะ
อืม อืม
หมูเขาก็ใช้หมูแบบคุณภาพนะคะ
ใช่ ครับเส้นนุ่มฮะเส้นนุ่มลวกได้ดี
ค่ะ
ชิมลูกชิ้นครับนี่ลูกชิ้นเนื้อนะฮะ
ค่ะเขามีทั้งหมูแล้วก็เนื้อ
ใช่ครับมีทั้งหมูทั้งเนื้อ
ค่ะ ในส่วนของตรงนี้คืออะไรคะเนี่ย
ลวกจิ้ม
มาลองทานดูก่อนค่ะ ค่ะ
ลุยครับลุย
นี
คร่ับลุย ปึ๊บเลยนะฮะ อืม นุ่ม
ค่ะ
นุ่ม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 
หมูนี่นุ่มมาก น้ำจิ้มก็รสเด็ดนะคะ
รสเด็ดครับ
แซ่บค่ะ
แซ่บเวอร์ อร่อยมาก
<laughs> อ่ะเขาเสิร์ฟมากับผักคะน้าด้วยนะคะ
ใช่ใช่มีผักคะน้าด้วย
ท่านใดที่ชอบทานผักนี่
ดีเลยฮะ
ค่ะ ผมไม่ลองชิมลูกชิ้นหมูก่อนค่ะ
ลองชิม
เพราะว่าได้ข่าวมาว่าหมูที่เนี่ยเขาใช้หมูแบบมีคุณภาพมากเลยนะคะ
อือฮึ
ค่ะ
เนื้อก็คุณภาพเนื้อก็
อันนี้เป็นของปั๊มที่เขาทำเองเลยนะคะไม่ใช่เป็นของข้างนอกนะคะ
ฮะ
ค่ะ
ที่นี่ทำเอง
ค่ะ
ครับผม ก็เชิญท่านผู้ชม เข้ามาใช้บริการตั้งแต่ตี 5ถึง6 โมง
เดี๋ยวทานไปพร้อมๆกันนะคะ
ถึง4 ทุ่ม หลัง4 ทุ่มเสร็จก็บริการใช้ห้องน้ำได้ห้องน้ำเราสะอาดนะถ้าอย่างไรก็
เดี๋ยวยังไง
นะ
ขออนุญาตทานก่อนใช่ไหมคะ
ครับขออนุญาตทานก่อนครับ
ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปดูที่พักกัน
ครับเดี๋ยวเราจะพาท่านไปดูที่พัก
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ยกหน้าไปเลยปื๊ดเหยียบ
โอ้ยลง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 มันไม่ขึ้น
โอ้โห
มันไม่ขึ้นพี่มาเดินดิ เหยียบสุดแล้ว ตอนนี้เราก็มาถึงที่พักกันแล้วนะคะ
ครับ
ที่พักของเราคืนนี้จะเป็นรถบ้านใช่ไหมคะ
รถบ้านใช่ครับบรรยากาศดีด้วยสวยมากบรรยากาศก็ดี
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศรอบๆนะคะมีระเบียงด้วย
ใช่ครับโต๊ะ ระเบียงโต๊ะนั่งพักผ่อน
ค่ะ
หรือว่าดื่มกาแฟ
ไว้ ดื่มกาแฟ
ใช่ไหมหรือว่าดิ้งไวน์ตอน
ดึกใช่ไหมคะ
ค่ำๆตอนดึกหน่อย
อ๋อค่ะ
บรรยากาศดีมากครับ ฮะอยากให้ท่านผู้ชมมาลองสัมผัสบรรยากาศที่นี่ดูเข้าไปชมในห้องพักดูนะครับรถบ้านว่า
ได้ค่ะ ค่ะ
จะเป็นยังไง
โอ้โห แอร์เย็นออกมาถึงข้างนอกเลยนะคะเนี่ย
อ๋อ ใช่ครับ สวยมาก
โอ้โห
เชิญคุณหญิงลองสัมผัส
นอนเลยใช่ไหมคะโดด
ใช่ครับ สัมผัสดูสัมผัสดู
นอนเลยใช่ไหมคะ
สัมผัสดู
โอ้โห
เย็นมาก
เย็นมากเลยค่ะ
อันนี้ที่นอน2 คนนะครับเนี่ย
ค่ะ
สวยมากแล้วก็จะมีเตา
แล้วก็มีทีวีให้ด้วยใช่ไหมคะ
คือ ใช่มีทีวีให้ด้วยครับครับแล้วก็
มีตู้เย็นด้วย
มีตู้เย็
ค่ะมีตู้เย็นด้วย
น ใช่
แล้วอันนี้คืออะไรคะเนี่ย
อ๋อฮีเตอร์โอ้โห
โอ้ มีฮีเตอร์ด้วย โอ้โห
อันนี้คือห้องน้ำใช่ไหม
โอ้ ค่ะโอ้โห
โอ้โหดูห้องน้ำคุณหญิง
โอ้โห
สวยมากเลยสัมผัสได้เลยโอเค
มีน้ำอุ่นให้ด้วย
มีฮะมีน้ำอุ่นมีอะไรหมดเนาะ
ค่ะสิ่งสำคัญของหญิงเนี่ยคือต้องเป็นน้ำอุ่นนะคะ
ใช่
เพราะว่าหญิงไม่อาบน้ำเย็นค่ะ
อือฮึ
เราไปดูกันอีกห้องหนึ่งนะคะ
ใช่อีกห้องหนึ่ง
ค่ะ ไป หญิงจะไปดูห้องใหญ่ค่ะ
โอเค
ห้องสำหรับครอบครัวนะคะ
ฮะ
ไปค่ะ เราไปดูกัน
นี่เราจะดูห้องครอบครัว
ค่ะ โอ้ คันใหญ่นะคะ
ครับคันใหญ่ มีห้องน้ำข้างนอกด้วยครับ โอ้
อ๋อ
พักหลายคน
ค่ะสำหรับหลายคนใช่ไหมคะเพราะ
หลายคน จะต้องไม่ต้องแย่งกันเนาะ
ได้ค่ะ
คุณแดงลองทดสอบการนอนให้หญิงดูหน่อยได้ไหมคะ
นอนได้อะ
นอนได้เลยค่ะ
โอ้โห
กิ้งให้ดูด้วยนะคะ
นิ่ม โอ้โห หลับแบบ ไม่รู้เรื่องนะฮะเนี่ยแต่เพราะว่า นอน
ใช่ตรงนี้นอนได้3นะคะเนาะแต่จริงๆก็4ก็ได้นะค่ะ
อ่า
อันนี้ก็ตู้เสื้อผ้าแอร์เย็นฉ่ำแล้วก็มีในส่วนของตู้เย็นเตาอบกาน้ำร้อนเหมือนเดิมค่ะ
มีตู้ เหมือนเดิม เซ็ต full option
full option เหมือนเดิมนะคะแต่ห้องเนี้ยสามารถนอนได้ทั้งหมด6 ท่านเตียงใหญ่ก็คือ3ท่านแล้วนะคะ
เต็ม 6 คน สามใช่ครับ
ในส่วนของนี่ก็อีก2 ท่าน
สองแล้วก็ดึงที่โต๊ะอาหาร
ดึง ที่โต๊ะอาหารนี่มา
เก็บมาก็เป็นเตียงนอนอีกหนึ่งเตียง
ใช่ค่ะอันนี้ก็ผู้ใหญ่ก็นอนได้นะคะเดี๋ยวหญิงจะสาธิตการนอนให้ดูนะคะ
ใช่ครับ
<laughs> หวังว่าจะไม่กิ้งตกลงมานะคะ
ไม่ฮะไม่ตกครับ
ผู้ใหญ่ก็นอนได้นะเนี่ยแต่ไม่มีที่กั้นไง ใช่ค่ะแล้วถ้านอนดิ้นทำไงคะเนี่ยโอ๊ย <laughs> ค่ะ
โอ้โห คุณครับคุณ
แบบ
ชนชนหัวชนท้ายเลยนะครับ
พอดีเลยค่ะ
เพราะเขาหญิงสูงไง
ใช่ก็โอเคฮะคือนอนได้หกท่าน
ค่ะนอนได้6ท่าน
นะสบายสบาย
สบายๆนะคะ
โอเค
แต่ก็ต้องระวังตกสักหน่อยนะคะ
ครับบรรยากาศดีฮะ
ค่ะอย่างนี้ต้องหนีมานอนเป็นเดือนแล้วนะคะเนี่ย
เป็นส่วนตัว ใช่หนีมานอนเป็นเดือนเลย
ค่ะหญิงชอบค่ะชอบมาก เออ เวลาพี่โดนไล่ออกจากบ้านนี้ไม่ต้องไปไหนแล้วมาอยู่นี่ดีกว่า
เราก็จะมาอยู่ที่นี่ใช่ไหม
เดี๋ยวมาช่วยทำงานที่นี่เป็นเด็กปั๊ม ตอนนี้เราก็นั่งอยู่กับเจ้าถิ่นที่นี่ใช่ไหมคะ
เจ้าถิ่นใช่ครับอันนี้
ชื่อน้องแอนนี่ค่ะกับ น้องตุ๋ยนะคะ
ครับ
ก็จะมาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดลำปางนะคะ
เอาเป็นวัดก่อนไหมคะ
ได้เลยค่
ได้ได้ครับ
เป็นวัดอันดับแรกนี่คือวัดพระธาตุลำปางหลวง
ะ
อ่า
ค่ะ
ค่ะ
ท่าของลำปางค่ะจะอยู่ที่เกาะคาค่ะ
ครับ ครับ
อ๋อค่ะ
ค่ะ จะมีวัดเฉลิมพระเกียรติที่อำเภอแจ้ห่ม
อ๋
ค่ะ
อ๋อวัดนี้ก็ดังเหมือนกันนะ
อ ดังดัง
ค่ะ
คะค่ะ
ครับ
ก็ตอนนี้มีมาใหม่ตอนนี้อยู่ที่แม่ทะค่ะวัดบรรพชา
อ
อ๋ออันืนี้
ค่ะ
ม
ที่ใหม่นี่ยังไงถึงใหม่คะเพิ่งจะเป็นที่รู้จัก
เพิ่งสร้างใช่ค่ะเพิ่งสร้าง
เพิ่งสร้าง
อ๋อค่ะ
อ๋ออย่างนี้เราต้องติดตามนะถ้าเพิ่ง
ใช
ค่ะ
สร้างเนี่ย
่ค่ะ
ต้องมาให้ได้
ใช่ค่ะต้องไปตอนเช้าค่ะจะเป็นตอนหน้าหนาวก็ได้
ต้อง ครับ อื
หมอกนี่จะ
อ๋อ
ม
สวยมากเลยข้างล่าง
อ๋อ ก็ต่อไปมีที่ไหนครับ
เอาที่คนนิยมเนาะตอนเนี้ย
ครับ
ที่นิยมค่ะ
อ่า
ตอนนี้จะมีวัดถ้ำผากล้วยที่อำเภอแม่เมาะค่ะ
อ๋อ
ที่ จะเป็นเหมือนพระนาคปกอะค่ะ
อือฮึ
อืม
ค่ะ
อ๋อค่ะอันนี้ก็ใหม่เหมือนกันหรือเปล่าคะ
อันนี้หนูก็ค่ะแต่ก็ยังไม่ได้ไปแต่ว่าจะไปอยู่
อ๋
อ๋อ
<laughs> ค่ะเพราะว่าเห็นเขาเพิ่งเอาลงเพจกัน
อค่ะ
อ๋อมีที่ไหนอีก
อืมมันในลำปางมันก็เยอะนะคะความจริงมันน่าเที่ยวทุกที่เลยค่ะ
อ๋อทุกที่
อ๋
อืม
เลยเนาะ
ค่ะ
แล้วจุด
อค่ะ
ไม่
เด่นของลำปางนี่คืออะไรฮะรถม้าหรือ
รถม้าก็ใช่ค่ะถ้าเป็น
แล้วก็มี
ค่ะ
รถม้า
ตลาดกลางคืนอยู่ที่ไหนครับ
มีกาดกองต้าค่ะแล้วถ้าตอนเช้านี่คือจะเป็นเซรามิกค่ะ
อ๋อ แล้วมีที่ไหนอีกครับ
ที่ไหนล่ะคะเดี๋ยวเรานึกก่อน
อ๋อ
อ่า
อ๋อ
อ๋อปั๊มพีที
เนี่ยค่ะ
อ่าปั๊มพีทีของ
ค่ะ อ๋อ
ปั๊มพีทีดูโอโม่เนี่ย
เรา เนี่ย
อ๋อน่าเที่ยวที่สุดเลยนะใช่ไหม
<laughs> ลืมที่ตัวเอง
ใช่
คะของจังหวัดลำปางนะคะ
ใช่ไหมใช่ไหม ใช่
ลืมที่ตัวเองด้วย
ของเราตรงนี้
กาแฟ
งอยอ่ะ
ที่เราเอง
ก็ดีอาหารก็อร่อย
แต่สุดยอดของการบริการเลยนะคะหญิงประทับใจมากค่ะหากท่านใดนะคะที่มาถึงปั๊มแห่งนี้แล้วก็บอกว่ามาจากรายการ
นะฮะ นะฮะครับ ครับผม
Ying Cooper นะคะก็จะได้ลดในส่วนของค่าที่พัก
อืม
ใช่ค่ะ
10% นะคะ
10%
ใช่
แล้วก็จะได้เครื่องดื่มนะคะ
เครื่องดื่ม
ฟรี
ฟรี
ฟรีนะคะสำหรับ
หนึ่งแก้วอะไร
หนึ่งแก้ว
1 แก้วนะคะ
ก็ได้ อะไรก็ได้
อะไรก็ได้
ค่ะอะไรก็ได้ค่ะ
ครับ
หนึ่งแก้วต่อหนึ่งคนบอกว่ามาจากรายการพี่หญิงก็ได้ไปเลยแก้วหนึ่งฟรีไป
อ่า
ถ้าบอกว่ามาจาก Ying Cooper นะคะ
ถ้ามาแวะเติมน้ำมันหรือว่ามาอะไรเงี้ยถ้ามาจากรายการพี่หญิงให้ไปเลยแก้วหนึ่ง
มาจาก อ่า
หนึ่งครอบครัวมาห้าคนก็ได้ห้าแก้ว
โอ้โ
Ying Cooper
เห็นไหม
ตบมือให้หน่อยครับ
เจ้าของเขาใจป้ำขนาดไหนคะเนี่
อ่า
ต้องไป
ย
ครับผม
ขอบคุณต้องไปขอบคุณ
ก็ต้องขอขอบคุณคุณจักรีนะคะแล้ว
ใช่ค่ะ
ครับ
ก็ภรรยาคุณจักรี
ครับ
อุบลรัตน์ค่ะคุณอุบลรัตน์กับคุณ
คุณอุบล
คุณ
จักรี
รัตน์จากนี้เราก็จะลงไปแล้วใช่ไหมครับ
ได้ค่ะ ใช่ค่ะเดี๋ยวเราจะไปเดินชมบรรยากาศยามค่ำคืนเดี๋ยวกลับมาพบกันนะคะกับบรรยากาศยามค่ำคืนของรีสอร์ทแห่งนี้นะคะ
อ่าครับ ครับ ครับ
ค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศยามค่ำคืนของ
ในยามค่ำคืน PT
ปั๊ม PT
ดูโม
ดูโอโมนะคะ
ดูโมครับเราก็ชมนะฮะ
บรรยากาศนะคะ
บรรยากาศตอนกลางคืนไฟสวยมาก
ตอนนี้ฝนก็เริ่มตกปล่อยๆแล้วนะคะแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราจะไป
ฝนก็เริ่ม ตกเยอะละครับ รีสอร์ท
รีสอร์ทค่ะ
ฮะ
รีสอร์ทชื่ออะไรนะคะ
เดอะลำปางวิลล่า
เดือนลำปางวิลล่าโอเค
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาไปเที่ยวชมหมอกตอนเช้านะคะ
มีหรือเปล่า
ค่ะ
จะมีหรือเปล่าเดี๋ยว
เดอะลำปาง
ไปดู
เราลองไปติดตามดู
วิลล่านะคะ
ตอนนี้เราก็ขอเข้าที่พักก่อน
ค่ะ
ดูก่อนว่าหญิงคูเปอร์จะตื่นหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
ครับ
ตอนนี้ก็ได้เวลานอนแล้วนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเรากลับมาพบกันนะคะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีตอนเช้าค่ะกลับมาพบกับ Ying Cooper นะคะเดี๋ยววันนี้หญิงจะพาไปชมรีสอร์ทนะคะชื่อลำปางวิลล่ารีสอร์ทนะคะเดี๋ยวเราไปกันเช้านี้นะคะตื่นมานะคะ
โอเค
Ying Cooper พร้อมทีมงานก็ต้องมาทำงานใช้หนี้นะคะ
มีครับมีลูกหม่อนอร่อยครับหวานธรรมชาติ ออร์แกนิก
ใช่เนี่ยโอ้โห
นี่คือต้นหม่อน
ไม่รู้หมดนะ
เก็บทานได้ด้วย
ไป ทานอาหารเช้ากันดีกว่าค่ะ หิวกาแฟแล้วค่ะ
ตอนนี้เราก็มาถึงห้องอาหาร
ค่ะ
มานั่งดื่มกาแฟกันก่อน นะฮะ
คุณแดงสั่งอะไรคะกาแฟที่นี่เขาอร่อยนะคะ
ทานกาแฟดำครับ
ค่ะ
อร่อยมากรสมันกลมกล่อมแต่ตอนนี้เราก็กำลัง
ค่ะ
ของคุณหญิงอะไร
รออาหารต่อไป
ของพี่เหรอของพี่คาปูชิโน่ค่ะ
คาปูชิโน่เป็นไงฮะ
ของผมเป็น อ่ะอันนี้นี่เย็นของชิโน่เย็น
อันนี้แบบเย็นใช่ไหม
อ่า ตื่นเช้ามาเย็นนี่ไม่ไหวมั้งคะ
เย็น ใช่ครับ
ค่ะ
เขาเป็นคนชอบกินเย็นครับนะ
อืม
เดี๋ยวลองดูสักปืดหนึ่ง รสชาติดีมากครับกลมกล่อม
ค่ะ
เดี๋ยวเราก็รออาหารแป๊บนึงน้องๆกำลังไปทำอาหารให้สำหรับอาหารเช้านี้นะครับ
ค่ะ ค่ะอาหารเช้าเขาก็มี American breakfast
ใช่ครับกับข้าวต้มนะ
กับข้าวต้ม ค่ะ
ข้าวต้มหมูสับ
ไว้คอยบริการสำหรับท่านที่พักที่รีสอร์ทแห่งนี้นะคะ
ครับ รีสอร์ทแห่งนี้ หรือว่าท่านที่มาใช้บริการในปั๊มนะฮะก็สามารถผ่านไปผ่านมาแวะทานอาหารเช้าได้
ค่ะ
ครับ
ค่ะอาหารเช้าเขาก็มาแล้วนะคะคุณแดง
มาแล้วครับก็นะมีข้าวต้มมี
ค่ะ
American breakfast น่าทานมากครับ
น่าทานมากเลยนะคะจัดมาอย่างดีเลยเนี่ย
รู้สึกว่าคุณหญิงจะสั่งไข่พิเศษมาใช่ไหมฮะไข่ต้มเนี่ย
ใช่ค่ะ โดบค่ะโดบ
โด บนะฮะ
มา
เพราะเหน็ดเหนื่อยจากเมื่อคืน
<laughs>
ข้าวต้มนี่ก็น่าทานครับ
โอ้น่าทานมากโอ้รสชาติอร่อยค่ะเพราะว่าหญิงชิมแล้วค่ะ
มีหมู ครับ หมูสับนะฮะ
ค่ะ
เป็นชิ้นเป็นลูกๆเลยนะฮะอันนี้คือหมูสับที่เขาทำให้ฮะ
อืม
ล
ค่ะอร่อยค่ะ
องดูครับอร่อยครับอร่อยท่านใดที่มาพักนะครับก็สามารถติดต่อน้องเขาได้นะครับคือน้องชื่ออะไรนะคะ
ค่ะ
น้ำผึ้งค่ะ
น้ำผึ้งครับ
น้ำผึ้งนะครับ
อยู่หน้าเคาน์เตอร์
ค่ะ
นะฮะตั้งแต่ตอนเช้าถึง
8 โมงถึง6 โมงเย็น
8 โมงถึง6โมงเย็นครับสามารถติดต่อน้องเขาได้นะครับ
อ๋อ
ค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะติดต่อเข้ามาพักได้เลยค่ะ
เบอร์โทรศัพท์ค่ะ
เดี๋ยวโทร
เบอร์โทร
เบอร์โทรศัพท์098ค่ะ7478266ค่ะ หรือทักทางเพจก็ได้นะคะเพจ Facebook ค่ะ Duomo Cafe ค่ะ
ตอนนี้เราก็ได้มาถึงเดอะลำปาง
เดอะลำปาง วิลล่านะคะเป็นสถานที่พักผ่อน
วิลล่านะครับนี่ครับ พักผ่อนอากาศดีบริเวณรอบๆก็สีเขียวหมดฮะธรรมชาติมีต้นมะพร้าวมีอะไร ที่ร่มรื่น
ร่มรื่น มีหลายจุดด้วย
มีหลายจุดครับมีหลายจุดฮะ
ค่ะเดี๋ยวเราเดินรอบๆไหมคะชม
เดิน ฮะ
ดูรอบๆคุณแดงจักรยาน
ใช่จักรยาน
หญิงอยากขี่จักรยานนะคะ
เดี๋ยวผมขึ้นให้
ค่ะ
ผมจะปั่นให้
คุณแดงขึ้นก่อนนะคะ
ได้
ปั่นเสร็จแล้วก็ไปเก็บมะพร้าวให้หญิงด้วยนะคะ
โอเคครับได้ครับเดี๋ยวจะลองดู
<laughs>
<laughs>
ปีนขึ้นหน่อยสิคะลองขึ้นไปนั่งหน่อยค่ะ
โอ้โหสูงครับไม่ไหวครับสูงไป
<laughs>
อย่างนี้ตายฮะหมุนได้ด้วยครับ
รีสอร์ทนี่เขาก็เป็นป่าแบบธรรมชาติดีนะคะคุณแดง
ครับ แล้วก็อันนี้คือ
ห้องสำหรับครอบครัวค่ะ
ห้องพักรวมนะฮะ
ค่ะ และที่นี่เขาสามารถมากางเต็นท์ได้ด้วยนะคะ
ครับผมเพราะ
มีห้องน้ำ
ห้องน้ำรวมใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะไว้ให้
สามารถ ตั้งแคมปิ้งอะไรก็ได้ตั้งเต็นท์ได้นะฮะ
ค่ะ
อ๋อตรงนี้ก็ร่มรื่นฮะร่มรื่นสบายสบายดูสระน้ำครับ
ค่ะ
สวยมาก
พายเรือได้ด้วยนะคะ
พายเรือได้
ค่ะ
อ๋อพายเรือได้ด้วย
เดี๋ยวเราจะไปพายเรือเล่นกันนะคะ <laughs> ไปค่ะน้องแอนนี่
ดันครับคุณหญิงดัน
โอ้ยลุย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย ถอยหลังถอยหลัง
<laughs>
เอาให้แน่เอาให้แน่ว่าใครจะไปทางไหน
เดี๋ยวพายไปได้แต่กลับไม่ได้เลยยุ่งเลยนะเนี่ย <laughs> แล้วเราก็มาถึงฝั่งนี้เย้ เดี๋ยวมาตกม้าตายตอนนี้แหละ
ได้
ไป
เราก็มัดไว้ตรงนี้
ค่ะขอบคุณนะคะพายเรือให้พี่เที่ยวเดี๋ยวเราไปชมอย่างอื่นกันต่อ ไปค่ะเดี๋ยวเราไปดูห้องพักด้านในกันนะคะว่าภายในห้องพักเนี่ยเขามีอะไรให้บ้างนะคะไปค่ะไปด้วยกันค่ะ
ครับ
นี่ก็เป็นภายในห้องพักนะคะมีทั้งเตียงคู่และเตียงเดี่ยวมีครบนะคะตู้เย็นทีว
ครับ และเตียงเดี่ยว ทีวี
ี air condition
จะมีห้องอาบน้ำอยู่โซนนี้มีทั้งน้ำอุ่นน้ำเย็น
ค่ะ ค่ะอาบน้ำที่นี่จะมองออกไปด้านนอกนะคะจะเห็น
ด้านนอกได้ครับ
บรรยากาศด้านนอกด้วยค่ะ
ครับผม เนี่ย
น่ามาพักผ่อนมากเลยนะคะ
ฮะ ด้านหลังมีระเบียงครับ
ค่ะระเบียงส่วนตัวเลยนะคะเนี่ย
ใช่ครับสำหรับสองท่าน
บรรยากาศที่นี่เขาดีมากเลยนะคะคุณแดงแล้วก็มีหนองบัว
ดีครับ หนองบัวเล็กๆสระด้านหลังห้องพัก
ค่ะ ตอนที่ดอกบัวออกเยอะๆนี่คงจะสวยมากเลยนะคะ
น่าจะสวยครับ แล้วก็จะมีบ้านพักล้อมร
ค่ะ
อบสระบัว
ลืมอะไรรู้ป่ะ
ลืมอะไรคะ
ลืมถามราคาห้องพักให้ท่านผู้ชม
อ๋อค่ะ
พอถามก่อนราคาห้องพักเนี่ย
คืนละ500 ค่ะ
คืนละ 500
ใช่
ค่ะ
ต่อหนึ่งท่านหรือว่าหนึ่งห้องเลย
โอ้โห
หนึ่งห้องเลยค่ะมากี่ท่าน
โอ้โหเป็นไปได้ครับ
เป็นไปได้ค่ะ
ค่ะ
บรรยากาศแบบนี้ห้องพักแบบนี้
อืม
ค่ะวิวหลักล้าน
ใช่วิวหลักล้านแต่ราคาห้องพัก
ค่ะ 500 บาท
หลักร้อย
ต่อคืน
ใช่ไหม
ค่ะ
ถูกนะฮะ
โหถูกมากเลยนะคะ
บรรยากาศดีด้วย
ค่ะ
ยิ่งถ้าท่านผู้ชมมาตอนหน้าหนาวฮะจะได้สัมผัสบรรยากาศเย็นๆสามารถกินกาแฟตอนเช้าอยู่หลังห้องพักเนี่ยแล้วก็มีบ้านพักรับรองให้
โอ้
กี่หลังครับทั้งหมด
11หลังค่ะ
11หลังครับ
ค่ะแต่ที่นี่ดีอีกอย่างหนึ่งที่หญิงชอบมากเลยนะคะเพราะว่าสามารถพาน้องหมามาได้ด้วย
ครับ ใช่ไหม
ใครค่ะ
ผู้ที่รักสุนัขหรือสัตว์เลี้ยง
ใช่หรือ
พูดง่ายๆนะครับ
สามารถ นำสัตว์เลี้ยงของท่านมาได้นะคะ
ครับ ครับ
ใช่ค่ะ
ซึ่งเขาจะคิดอยู่ที่ตัวเท่าไหร่คะ
ตัวละ100 บาท
อ๋อ
ค่ะโอ้ราคาแบบ
ใช่
ชิวๆถูกๆนะฮะ
กันเองกันเองกันเอง
ค่ะ โอ้โห
เนี่ยฮะผมว่า บรรยากาศแบบนี้ราคาแบบนี้ ท่านผู้ชมคงจะ สนใจนะครับ
ค่ะ
หาที่ไหนไม่ได้แล้วครับ โอ้โหถูกมาก
แล้วก็มีสนามให้น้องหมาได้วิ่งเล่น
วิ่งเล่น
ใช่
ด้วยนะคะ
ใช่เป็นสนามหญ้าฮะ
หรือว่าเราจะตื่นเช้ามาออกกำลังกายจ็อกกิ้ง
วิ่งจ็อกกิ้งฮะกว้าง
ได้ได้หมด
ใช่ไหมคะ
มากกว้างมาก
หลังจากที่เราไปเที่ยวรีสอร์ทกลับมาเราก็กลับมาที่ปั๊ม
ครับ
PT
PT โดยน้องแอนนี่ได้พาเราไปที่รีสอร์ทนะฮะพากลับมาแล้วก็กลับมาที่นี่
ค่ะ สำหรับที่นี่ก็มีที่พักใช่ไหมคะเป็นรถบ้าน
นะฮะครับผม ใช่
หากท่านใดผ่านมาไปผ่านมาก็แวะมาเติมน้ำมันนะคะ
น้ำมันนะฮะเติมน้ำมันแล้วก็สามารถรับประทานอาหาร มีก๋วยเตี๋ยว
ค่ะแวะรับประทานอาหาร
อะไรครับก๋วยเตี๋ยวอะไร
ก๋วยเตี๋ยวหมู
ก๋วยเตี๋ยวหมูรสบัสค่ะ
รถบัสนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็มีห้องน้ำที่สะอาดนะฮะขอเชิญชวนท่านผู้ชมหรือว่าใครจะมาพักที่นี่ก็สามารถติดต่อได้เดี๋ยว
มี ตู้โทรศัพท์ไว้สามารถติดต่อได้ตลอด
ตู้โทรศัพท์ ครับ
24 ชั่วโมง <laughs> ค่ะ
24 <laughs> ชั่วโมงครับ นะ ท้ายนี้เราก็ขอขอบคุณ
น้องแอนนี่ค่ะขอขอบคุณคุณจักรีนะคะ
น้องเอนนี่ คุณจักริดครับ
แล้วก็คุณอุบลรัตน์นะคะที่เอื้อเฟื้อสถานที่และที่พักนะคะพร้อมอาหารให้กับทีมงาน
นะ
Ying Cooper นะคะ
ครับ ที่ลืมไม่ได้คือเด็กๆครับที่คอยบริการพวกเรานะครับ
น่ารักมาก ค่ะ
ขอขอบคุณ
ดูแลดีมากค่ะ
ขอขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ
ค่ะไว้มีโอกาสนะคะแวะมาเที่ยวค่ะ
เราจะกลับมาใช่เราจะกลับมาใหม่อีกนะฮะ
ค่ะและอีกอย่างหนึ่งนะคะถ้าบอกว่ามาจากช่อง
ครับ
Ying Cooper
Cooper
ค่ะ
รถ
ก็
ลดให้ค่ะถ้าพักรถบ้านเราจะลดให้
จะมี
10%
อ่
ค่ะ
ค่ะแต่ถ้าไม่พักมาเติมน้ำมันหรือผ่านมาแวะเอากาแฟฟรีได้หนึ่งแก้ว
า อ่า
ค่ะต่อหนึ่งท่านนะคะ
ครับตอนหนึ่งท่าน
กลับมาพบกับทีมงาน Ying Cooper อีกครั้งในคลิปต่อไป
ครับ ต่อไปครับ
นะคะ
วันนี้เราก็ขอ
และ ขอลาไปก่อน
ลาไปก่อนครับ
ค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะ
นะครับ โอกาสหน้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับก่อนออกเดินทางเดี๋ยวรถเติมมันก่อน